ใครวะ แล้วเองเป็นใครอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย แต่ คุ้นคุ้น นั่นใครอ่ะ ฮะ ทุกคน นั่นใช่ปลาปลาทูไหม กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ผม คิง NG นะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะทุกคนที่ท่านอาจารย์มูเซอร์อยู่นะทุกคน ก็ <coughs> วันนี้ ก็เข้ามาในป่านี้เข้ามาคนเดียวนะทุกคนก็ที่แรกก็ว่า จะชวน น้องชายผมมานะน้องพีชมปานะแต่คือน้องพีติดเรียนนะทุกคน ก็วันนี้เข้ามาก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะทุกคนก็ เอาข้าวสารมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะ ทุกคนที่ทุกคนขอมานะว่าอยากให้เอามาให้ท่านอาจารย์ผมก็พกมานะ อาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ผมก็จะทยอยเอามาให้ท่านอาจารย์นะเพราะ เส้นทางมันไกลนะผมก็ เอามาเยอะกลัวจะแบกมาไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็วันนี้ก็เอาเสื้อผ้า กับกางเกงขายาวนะเสื้อแขนยาวมาให้น้องปลาทูด้วยนะเนี่ยนะทุกคน แล้วก็ของกิน ของน้อง นมนะแล้วก็น้ำ แล้วก็มาม่า แล้วก็ขนม เล็กน้อยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างนึงนะเปนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาให้ท่านอาจารย์นะเผื่อท่านอาจารย์จะผูกนอนนะทุกคน ก็ของวันนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ผมก็เข้ามาผมก็จะ เอาติดไม้ติดมือเข้ามาตลอดนะทุกคน <coughs> เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรารีบเข้าไปหาท่านอาจารย์ดีกว่านะทุกคน ก็วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านอาจารย์จะอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะอยู่นะ แล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปหา น้องปลาทูด้วยนะไปดูว่าตอนนี้น้องเป็นไงบ้างร่างกายดีขึ้นยังแข็งแรงยังอะไรประมาณนี้นะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่า รีบเข้าไปหาท่านอาจารย์ดีกว่านะครับไปกันครับ ทุกคนไปกันครับ <coughs> ก็วันนี้ มาคนเดียวนะทุกคน <coughs> เนื่องจากน้องทีน้องชายผม เขาไม่ว่างนะน้องติดเรียนนะทุกคนก็เดี๋ยวไว้วันหลังนะค่อยพาเข้ามาหาท่านอาจารย์นะทุกคน <coughs> ก็วันนี้มาคนเดียวก็ มีดอาคมมีดที่ท่านอาจารย์ลงอาคมให้ก็ติดตัวมาตลอดนะทุกคน ก็จะลืมไม่ได้เลยนะเข้ามาป่านะแล้วมาคนเดียวด้วยนะทุกคน นี่ก็มาเส้นทางเดิม เช่นเคยนะทุกคน ก็เส้นนี้ก็ผมว่าน่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะแล้วก็ ใกล้ใกล้กว่าเส้นอื่นนะทุกคน ก็เอาข้าวสารมานะก็พี่ เอฟ ซี ขอมาแบบอยากให้เอามาให้ท่านอาจารย์ประมาณเนี้ยเผื่อท่านอาจารย์จะทำอะไร กินนะทุกคนผมก็เอามาให้แต่ก็ไม่เยอะหรอกทุกคน ทุกคน นกสองตัวนี้ มาต้อนรับผมอีกแล้วนะทุกคน ก็ วันนั้นผมมาก็ น้อง สองตัวก็ อยู่ฝั่งนู้นนะหลังหินก้อนนู้นนะที่ผมถ่ายให้ดูนี่น้องก็อยู่ตรงนี้นะ น่ารักมากทุกคนไปเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะรีบเดินทางดีกว่านะครับ ก็ นกนี่ผมเจอตลอดเลยนะผมเดินมาเส้นนี้นี่คือน้องจะออกมาต้อนรับตลอดเลยนะ หรือว่าน้องอยู่แถวนี้ก็ไม่รู้นะ แต่มาทุกรอบก็จะเจอน้องตลอดเลยนกสองตัวนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นนกอะไรนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวรีบเดินทางกันดีกว่านะครับ มาเส้นเดิม เช่นเคยนะ ของวันนี้เอามาก็อาจจะไม่เยอะนะแต่ ผมก็เอามาเท่าที่ผมเอามาได้นะเพราะเส้นทางมันยาวไกลนะ ก็พยายามจะ มาหาท่านอาจารย์ให้บ่อยๆนะมาหาน้องปลาทูนะ เอาขนมมาให้เอาของกินมาให้นะ <coughs> เส้นนี้ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ เพราะผมก็มาบ่อยผมมาหาท่านอาจารย์นี่ผมจะมาเส้นนี้ตลอดเลยนะ เส้นอื่นนี่ผมไม่ ไม่มานะไม่ไปเพราะมันไกล ก็เส้นนี้ก็ไกลนี่ก็ผมก็ว่าไกลเหมือนกันนะ <coughs> ไปทุกคนเดี๋ยวผม รีบเดินทางดีกว่านะเดี๋ยวกลัวมันจะมืดนะทุกคนไปเดี๋ยวไปกันดีกว่าครับ อ่าทุกคน ก็ ตอนนี้ก็ ผมก็เดินทางมาไกลแล้วนะทุกคน ก็ไม่ได้มาหาท่านอาจารย์นะ <coughs> ก็วันนี้เพิ่งจะมา นี่ เส้นนี้เลยผมมาประจำเลยครับเส้นเนี้ยมาหา ท่านอาจารย์กับน้องนะ <coughs> ทุกคน ผมหม้อนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะทุกคนดู ดีหมดเลยเห็นพี่พี เอฟ ซี บอกว่า ตั้มกับฟุกน่าจะกระทืบ หรือเตะผมก็ไม่รู้นะ ช่างเถอะทุกคนไปเรารีบเดินทาง ไปดีกว่านะ ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้นานนะทุกคน จิ้งเหลนหรือว่างูนะทุกคนเมื่อกี้ เขาตอนนี้ก็จะถึงที่พักท่านอาจารย์แล้วนะ ที่ผมเคยมาหาท่านอาจารย์บ่อยๆนะทุกคน ดู ท้องฟ้าตอนนี้ก็ สว่างเลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคน ไปกันครับเดี๋ยวผมว่าผมจะรีบเดินทางไปดีกว่าเดี๋ยวผม ตัดไปตอนที่ถึงทางเข้าท่านอาจารย์เลยดีกว่านะ ไปเดี๋ยว รีบเดินทางไปกันดีกว่านะครับไป ไปทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึงทาง เข้าแล้วนะทุกคนที่ท่านอาจารย์อยู่นะ ไป เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ทุกคน ใครอะ ทุกคน ใครไม่รู้นะ
พี่เป็นใครครับ
พี่เป็นชาวบ้านแถวนี้แหละพี่เข้ามาหาท่านอาจารย์แล้ว ใครวะ แล้วเองเป็นใครอะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยแต่ คุ้นคุ้น นั่นใครอะ ฮะ ทุกคน นั่นใช่ปลาปลาทูไหม ฮะ ทุกคน เหมือนน้องจะถือไม้ใครวะ ใช่ปลาทูเปล่า ฮะ เฮ้ยทุกคน
รู้จักผมได้ไง
เฮ้ย ปลาทูจริงปะเนี่ย พี่เองเองจำไม่ได้หรอที่พี่ มาหาท่านอาจารย์อะ
พี่เป็นใคร
คิงไงที่เขามาหาท่านอาจารย์ที่ช่วยเองไว้อะ ใช่ไหม
จริงจริงไหม
จริงดิ เอ้า
ใช่สมิงหรือเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนน้องเฮ้ย เอ้า ปลาทูนี่
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
ขอโทษครับ
เออพี่ก็ตกใจหมดเลยพี่คิดว่าใคร
ผมคิดว่าสมิง
อ๋อแล้วหายดีแล้วเหรอ
หายดีอยู่แล้วครับ
เฮ้ยทุกคนน้องปลาทูนะ แล้ว
พี่เก่งจะไปหาท่านอาจารย์เหรอ
อ้าวรู้รู้ได้ไงเนี่ย หึ
เห็นพี่เก่งเดินมาทางเนี้ย
อืม แล้วท่านอาจารย์อยู่ไหม
อยู่ครับ
อ๋อได้ได้ไป เดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านอาจารย์ดีกว่าโอ้โหพี่พี่คิดว่าใครมาดักพี่
อ๋อ
โอ้โห เองนี่เองไปทุกคน
ผมก็นึกว่าสมิง
โอ้โห ไป น้องมาทูทุกคนไอ้วันนี้พี่เอาเสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวมาให้ด้วย
ครับ
นะแล้วก็พวกขนมเอามาให้เอง กิน ไปทุกคนน้องปลาทูนะ
พี่จริงมาถึงนานยังอ่ะ
โอ้ยพี่มาได้สักพักแล้วพี่เพิ่งจะถึง เมื่อกี้เอง
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนน้องออกมาต้อนรับนะน้องก็คิดว่าผมเป็นสมิงนะ
ท่านอาจารย์ครับ มีผู้ใหญ่ใจดี
ถอยตั้งหลักก่อน ท่านอาจารย์อยู่ไหม
พี่ถืออะไรครับ
นี่ไงข้าวสารเอามาให้ท่านอาจารย์
ผมช่วยถือไหม
อ่ะถือถือไหวป่ะอ่ะ
ไปครับ
อ่ะทุกคนน้องช่วยถือข้าวสารไปให้ท่านอาจารย์นะ
ท่านอาจารย์ อาจารย์นอนอยู่ไม่ใช่
เอาเหรอ
ได้ครับ
เอา
มาแล้วเลย
เอา
ครับ
โอ้
มีผู้ใหญ่ใจดีมาหาครับ
ท่านอาจารย์สวัสดีครับ โอ้ สบายดีไหมครับ
สบายดี
นั่งก่อน
เจ้า
อืม
พี่จริง
เองอะสบายดีเปล่า
วันนี้ผมก็เอาข้าวสารมาให้ท่านอาจารย์ด้วยเผื่อท่านอาจารย์จะเอา ไว้กินกับอะไรครับ
อ๋อ ขอบใจเจ้ามาก
ครับผม
มาทีไรเนี่ย ของมาติดไม้ติดมือเนี่ยมาตลอดเลยนะ
ก็วันนี้มาดูน้องด้วยครับ
ขอบใจเจ้ามาก
ว่าน้อง สบายดีหรือเปล่า นี่อ่ะพี่เอาเสื้อมาให้เองกับกางเกงขายาวไว้ใส่
ขอบคุณครับ
เนี่ยปลาทู
ครับ
เอาไว้ใส่เนี่ยกันหนาวได้
ใช่ครับ
นี่ครับท่านอาจารย์ก็ เป็นของเล็กๆน้อยๆแล้วก็นมให้น้อง
โอ้ย
เนี่ย
อร่อยเลยปลาทู เจ้า
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบใจเจ้ามาก อ้าว
แล้วก็
ปลาทู
มีเป
ครับ
พี่พี่ เอฟ ซี ที่คอยดูท่านอาจารย์อยู่เขา
โอ้
ฝากให้ซื้อมาให้ท่านอาจารย์ด้วยเอาไว้แบบนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบใจมาก
ครับ
เอ้ยดีเลย ข้าจะได้มีไปนอนกับ เหมือนพานคนอื่นสักที อ้าว เฮ้ยปลาทูเจ้าเก็บไว้ก่อนละกัน
ท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
เออข้าก็สบายดีแหละแต่ช่วงนี้เนี่ย ข้ารู้สึกว่า อาการเนี่ย มันร้อนผิดปกตินะ
ใช่ครับ
เอ็งว่าร้อนไหม
ร้อน
เออ ข้ามีเรื่องจะให้เจ้าทำด้วย
ครับเรื่องอะไรครับท่านอาจารย์
พรุ่งนี้เนี่ย ข้าจะให้ ปลาทูเนี่ยไปกับเจ้า
อืมครับ
ไป ดักฟังไอ้พวกหมอผีเลวเนี่ยที่ข้า
อืม
เพื่อนข้าเนี่ยได้บอกข้ามา
ครับ
ว่าพวกมันเนี่ยกำลังวางแผนจะทำอะไรสักอย่าง
ครับ
อันนี้ข้าไม่รู้
อืม
แต่ว่า อยากให้เจ้าสองคนเนี่ยไปสืบมา ว่าพวกมันเนี่ยทำอะไร
ได้ ได้ครับ
ถ้าเจ้ารู้แล้วก็ เดี๋ยวเราพวกเราเนี่ยจะรวมตัวไปจัดการมันกัน
ได้ได้ครับท่านอาจารย์แล้วน้องหายดีแล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ปลาทูเนี่ย ก็หายดีแล้วแหละแต่ว่า
อืม
ต้องถามใจดูว่าใจสู้ไหม
ไปไหม
สู้ไหม
ไปครับ
ไป
เอ้ย
อืม
ไอ้หนุ่มคนนี้มันสู้เว้ย
ครับ
ครับ
เออ
คงหายดีแล้วแหละ
ใช่
ก็ดีใจด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ข้าจะบอกตำแหน่งให้เจ้าไปดูแล้วกัน
ครับผม
เออ
เอานั่นน่ะขนมพี่ก็ซื้อมาให้เอง
เนี่ยเจ้า
ครับ
กิน
กินเลย
กินได้เลยแกะแกะกินได้เลย
ครับ
เสียงเจ้านี่น่ารักจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออพี่ได้ข่าวว่าเองเป็นนักมวยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพี่ก็เพิ่งรู้มา ครับ เฮ้ยเดี๋ยวว่างๆนี่พี่ให้เองสอนมวยพี่ดีกว่า
ได้ครับ
อืมแจ๋วเลย
เอ็งเป็นมวยด้วยหรือวะ
ครับผม
ผมก็เพิ่งรู้มาเองครับท่านอาจารย์
เอ้ย ข้าไม่เคยเห็นเลยวะ
เดี๋ยวผมว่าจะให้น้องสอนมวยให้ผมเนี่ย
เรียนไม้กระบองได้ด้วยครับ
ว้า
ใช่เลย
ว
ครับ
แล้ว
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
แล้วไม้ที่หนามที่ท่านอาจารย์ ลงวันนี้ท่านอาจารย์ทำพิธีเสร็จหรือยังครับ
ไม้ขาเลยขาพกไปด้วยตลอดเลยนะ
อ๋อ อืม
เนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ
ฮะ
รอเจอผีไอ้ตนนั้นก่อนข้าไม่เจอมันหลายวันแล้วเหมือนกัน
ได้แล้วครับเดี๋ยว
ถ้าผีตนนั้นเจอแล้วก็บอกเลย
ครับ
แสบร้อนกลางอก
ได้ที่นั่นแน่นอน แน่นอน เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าอันหนึ่งคนละอันเลย
อืม ได้ครับ
เนี่ย เอาไว้ไล่ตีผีข้าบอกเลยผีกลัวแน่นอน
ครับ
ถนัดมือผมเลยครับท่านอาจารย์
โอ้
เนี่ยแน่นอน
ผมมาวันนี้ผมคิดว่าจะไม่เจอท่านอาจารย์ซะละคิดว่าท่านอาจารย์ไม่ว่าง
เจอสิข้าก็ บางทีข้าก็ทำภารกิจของข้านะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยข้าก็นอนอยู่นะ นอนนานเหมือนกันนะใช่ไหมปาทู
อืม ครับ
ใช่ครับ
ข้านอนนานไหม
นานครับ
ช่วงนี้
ผม
ก็มีแค่หมอผีกับไอ้ผีตอนนั้นเนี่ยที่ข้าเห็นเนี่ย
ครับ
ไม่ว่า อย่างอื่นเนี่ยข้ายังไม่พบเจอนะ เจ้าพบพบเห็นบ้างไหม
อืมไม่ไม่ไม่ก็เจอครับท่านอาจารย์ แต่ผมเห็นโจรนะ ตอนที่ผมมาหาท่านอาจารย์รอบที่แล้วผมตอนกลับอะผมเห็นโจรมันเหมือนมันมาตามล่าสองพี่น้องอะแล้วมันจะจับพี่สาวเขาอะไปเป็นเมียไปเป็นนางบำเลอหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่เหรอ อ๋อ
แต่ดีที่ผมไปช่วยทัน เฮ้ย
แล้วคือใครเหรอคนนั้นน่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นคนลับแลนะครับเห็นผมถามเขาเขาก็บอกว่าอยู่แบบ
อืม
อีกเมืองหนึ่งอะไรแบบประมาณเนี้ยครับ
ข้า
แกได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าก็ดูดูไปก่อนนะ
แล้วก็ ครับ
อย่าเพิ่งไปพีพามอะไร
นี่คืออะไรครับ
ใช่
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับเจ้า
อันนี้ก็ จะเป็นปลา เรื่องอะไรไม่รู้แต่กินได้อร่อย
ปลาส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เอ็งอยากเป็นวัยรุ่นปลาหวานเปล่าวะ
อร่อย เออใช่ใช่
อย่าครับ
เฮ้ยปลาทู เอ็งนี่มันน่ารักจริงๆ
อร่อยลองกินดูแล้วก็พี่ซื้อน้ำมาให้ซื้อนมมาให้ <coughs> กินได้เลย
ป่านี่ ที่อื่นนี่เหลืองหมดแล้วนะ
ใช่ที่นี่
ที่นี่ยังเย็นอยู่
พระอาจารย์ครับ
ยังเขียวอยู่เลย
เฮ้ยเอ็งกินเลย
ต้องให้พระอาจารย์ก่อนครับ
อ๋อได้
อืมน่ารัก
เดี๋ยวข้าจะกินก็ได้กินหนึ่งแล้วกัน
น่ารักจัดเลยเด็กคนนี้ อ่ะเดี๋ยวท่านอาจารย์ทาน
อืม
กับน้องก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม นั่งพักนั่งเล่น
อืม เอ็งกินเนี่ย
จริงครับ
แถวนี้ อ๋อเอาเลย
นะครับ
กินเลย
เอาเลยอ่า
ครับ
อร่อยดีว่ะนี่จากเมืองใช่ไหมวะ
ใช่ครับเป็นของในเมืองเดี๋ยวผมจะเอาของหลายอย่างหลายๆอย่างมาให้ท่านอาจารย์กับน้องได้ทานนะ
อืม
อืม
อร่อยมันปลาทูเลยครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อะไรมันตาทูเลย
ปลาทูที่เจ้ากินวันนั้นกับปลาตัวนี้อันไหนอร่อยกว่ากันวะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้อร่อยกว่านะ
ครับ
ทุกคนเดี๋ยวก็รอน้องกับท่านอาจารย์ทานของที่ผมให้มาก่อนนะเดี๋ยว ผมจะขอปิดคลิปก่อนนะเดี๋ยวผม จะถ่ายให้
อืม
ตอนท่านอาจารย์ทานอะไรเสร็จนะ
อร่อย อาจารย์อร่อยมาก
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านอาจารย์นะทุกคนไป
อร่อยจริงนะเว้ย มันคือปลาหวาน
ก็ทุกคนตอนนี้ก็ท่านอาจารย์กับน้อง ก็ได้ทาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาทูเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหมเดี๋ยว
เป้าหมายเองแม่งอร่อยวะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมมาผมจะเอาของหลายๆอย่างมาให้ท่านอาจารย์ได้ทานแล้วก็ได้ชิมกัน
เออ
ครับ
เดี๋ยวเอามาแบบเดิมๆอย่างเงี้ยกลัวท่านจะกับน้องจะเบื่อ
อ๋อ
โอเคไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้
ได้ครับ
อร่อยไหมป้าทู
อร่อยครับ อร่อยมันปลาทูนะครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
ฮะ เอ้ย เมื่อกี้นี้ข้าจะถามอะไรเจ้าวะ ข้าขอนึกแบบ
เรื่องห้างบอกเห็นท่านบอกผมโอ้
ทำห้างครับ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
พรุ่งนี้เนี่ย
อ่า
เราไปหาที่กันห้างกันไหม
โอ้ได้ครับ
หรือว่าเราจะไปดูไอ้คนนั้นก่อน ไอ้หมอพี่อ่ะ
อ๋อได้
เอ้ย
ได้แล้วแต่ท่านอาจารย์เลยครับ
ข้าขอดูก่อนนะ พรุ่งนี้เนี่ย ข้าต้องถามพวกเพื่อนๆข้าว่ามันเนี่ย เข้ามาในป่าหรือเปล่า ถ้ามันไม่มาเนี่ยข้าจะพาเจ้าไปทำห้างทางที่มันเดินมา จะได้ดักมันก่อน เราเนี่ย จะเล่นงานมันก่อน
ได้ครับ
ดีไหม อ๋อ แล้ว เออ ไอ้ห้างเนี่ย ต้องไปนอนบอกว่า เอ็งว่าต้องนอนไหม
ไม่รู้เหมือนท่านแล้วแต่ท่านอาจารย์ได้ผมได้ได้หมดเลยครับ
เอ็งนอนไหม เฮ้ยเดี๋ยวเรา นอนห้างกันดีกว่าโอเคไหมปาโท
ได้
ใช่ครับ
รู้เรื่อง เดี๋ยว เราต้องหาที่ก่อนละกัน
ครับ
ได้นะครับ
ใช่
ก็วันนี้ผมก็แค่นี้นะครับผมก็มาหา ท่านอาจารย์กับน้องก็เพราะมัน มีพี่ๆเขาอยากจะมาเจอดูน้องดูท่านอาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
สบายดีเลยครับผม
อืม
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่
อ่า
คอยดู พวกผมแล้วก็เนี่ย น้องปลาทูเนี่ยที่คิงมาให้ดูเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอให้ ร่ำให้รวยนะทุกคน นี่ก็
อ่า
ปลาทูเนี่ย ต้องบอกอะไรพี่ๆเขาหน่อยสิ
ครับ
พี่ๆเขาอยากจะฟัง
ปลาทูจะบอกว่า ผมและท่านอาจารย์จะเปิดสำนักกังฟูครับ
อืม
เปิดสำนักกังฟูเลย
สำนักกังฟู
ครับ
โอ้ เราได้ได้ฝึกกังฟูกันแล้วสินะ
แจ๋วเลย
ใช่ครับ
อืม ไปเดี๋ยวพี่จะเป็นคนแรกเลยเดี๋ยวลูกศิษย์เองคนแรกเลย
ครับ ครับผม
เฮ้ย เราเรามีศิษย์เอกเว้ย
ครับ
ศิษย์เอกเนี่ยเจ้าเห็นไหม
เห็นครับ
อืม ก็
เอ๊ะ
ผมไม่รบกวนท่านอาจารย์แล้วนะครับ
เจ้าไม่รบกวนข้าหรอกเจ้ามาเมื่อไรก็ได้
ครับ ครับผมก็งั้นถ้างั้นผมขอกราบลาเลยนะครับท่านอาจารย์
เออ เดี๋ยวข้าก็น่าจะกลับกับป้าทูนี่แหละ
ครับ
ครับ
แล้วเออผมอยากถามอย่างท่านอาจารย์อยากได้ผ้าใบคลุม ไหมครับ
ผ้าใบนี่เหรอโอ้ยไม่ต้องหรอก
ใช่ อืม
ตรงนี้เนี่ย เป็นข้าที่ข้าพบเจอกับเจ้า
อืมครับ
ก็คือคนละที่อยู่กับข้า
อ๋อ
ข้ามีหน้าที่มาหาเจ้าตรงนี้
อืมครับ
ถ้าเจ้าจะไปที่นั่นแล้วก็มันไกล
ได้ อืมได้ครับ
ข้ามาหาเจ้าตรงนี้มันง่ายกว่า
ครับ
เออ
ได้
เองก็เดินทางปลอดภัยนะ
ครับก็ท่านอาจารย์อยากได้อะไรก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะหามาให้
เออ
นะเดี๋ยวพี่เข้ามาพี่จะเอาของกินมาให้เอง
ครับผม
ปาทู
ครับ
เอ็งไปส่ง ผีเอ็งที่ปากทางหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
เออ เดี๋ยวพี่เองจะเหงา
ครับ
ไป
งั้นผมขอกลับลาอีกท่านอาจารย์อีกรอบนะครับ
พอดีนะ
ครับผม
อยากไป
เอ็งเดินทางดีๆ
ครับ
ครับผม
อยากไปส่งพอดี
ดีมาก
ได้ยินข่าวไม่ดีมาเพราะว่าเขาเจอสมิงกันนะครับ
อืม
ใช่เลย
ใช่ครับ
ที่ไหนวะ
เขาปากทางนู่นนะครับ
อ๋อ
มีคนวิ่งหนีมาผมเจอเมื่อเช้าอ่ะท่านอาจารืย์
อ ม
โอ้ เอ็งระวังตัวด้วยนะเว้ย
ถึงว่า
ครับ
ครับถึงว่าน้องทักผมว่าเออเป็นสมิงหรือเปล่าผมก็บอกผมไม่ใช่
ปลาทู อืม
ดีที่น้องจำผมได้ ไปกันเดี๋ยวเรารีบกลับ
นี่เอ็งเอานี่ไปด้วยไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับท่านอาจารย์ผมมีมีดอาคมของท่านอาจารย์อยู่
อาจารย์
ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะครับที่ดูแลน้อง
เดินทางปลอดภัยเว้ยหนุ่ม
ครับผม
ขอให้โชคดี
ไปทุกคนเดี๋ยว
ขอกลับมานะท่านอาจารย์
เออ
เดี๋ยวน้องปลาทู
เจ้าดีๆนะ
ครับ
จะไปส่งเรานะ ไป
ครับ
ปลาหวานของเจ้าเนี่ยอร่อยจริงเลยว่ะ
ครับผม
อร่อยจริงครับครับนะ
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมซื้อเข้ามาให้ท่านอาจารย์ใหม่นะครับ ไปทุกคน ท่านอาจารย์ก็ชอบมากนะที่เราซื้อปลาหวานเข้ามาให้ท่านอาจารย์นะ อ่า อร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่า เดี๋ยวเองอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวพี่จะซื้อเข้ามาให้เอาก๋วยเตี๋ยวไหม แบบเองไม่เคยกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้เอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอาไม่เป็นไร
ของพวกนี้ผมไม่ชอบกินเท่าไหร่ครับ
อืม ได้ได้เดี๋ยวพี่ซื้อขนมมาดีกว่า
ครับ
เด็กๆเขาน่าจะชอบกินขนมนะทุกคน
ขนมปัง
อ๋อนมปัง
ครับ
ได้ ได้เลยได้เลย ทุกคน ก็ตรงนี้ก็ถึงทางออกแล้วนะ
พี่กิ้งกับผมส่งคลิปตรงนี้นะครับ
อ๋อได้เลย อ๋อ เอ้ยขอบเดี๋ยวขอคุยกับเองแป๊บขอบใจเองมากอ่าดีแล้วที่หายดีไหมเอานะ
ครับ
เออ แรงนี้
ครับ นะ
อยู่กับท่านอาจารย์ก็เป็นเด็กดี
ครับ
เดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่ฮะ
ครับผม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่กลับแล้วนะ
ครับ
ก็ตอนนี้น้องได้กลับไปหาท่านอาจารย์แล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ทุกคน ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมเข้ามาผมจะเอาของกิน อย่างอื่นมาให้ท่านอาจารย์ได้ชิมได้ลองด้วยนะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ